ประกาศข่าวดีในวันเกิด เปิดของขวัญที่ก้อย-รัชวินมอบให้ตูน เรียกได้ว่าลุ้นกันมาพักใหญ่แล้วสำหรับคู่รักคนบันเทิง ก้อย-รัชวิน คงมาลัย กับตูน-อาทิวราห์ คงมาลัย ว่าเมื่อไรจะมีทายาทคนที่สองมาเล่นกับหนุ่มน้อยน้องทะเล อาชวินคงมาลัย แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องลุ้นกันอีกต่อไป เพราะทั้งคู่ได้ออกมาประกาศข่าวดีเป็นที่เรียบร้อยว่า สาวก้อยกำลังท้องลูกคนที่สอง ล่าสุด 30 พฤษภาคม ก้อยได้โพสต์ภาพคู่กับสามีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @รัชวินวงศ์ เป็นภาพที่ทั้งคู่กำลังอวดที่ตรวจครรภ์ที่เห็นได้ชัดว่ามีขีดแดง2ขีดขึ้นอย่างชัดเจน แบบไม่ต้องเดากันอีกต่อไป พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า 2 ขีดที่ไม่ใช่โควิดมาแล้วค่ะทุกคน รอกันมาหลายเดือน หวังว่าของขวัญวันเกิดชิ้นนี้จะถูกใจพ่อๆนะคะ รักที่สุด #30052023 #ทะเลจะมีน้องแล้วครับ #ทะเลแอนจุดจุดจุด #คลิปโมเมนต์ตอนบอกพ่อพ่อจะตามมาเร็วๆนี้ ท่ามกลางความยินดีมากมายจากเพื่อนๆในวงการบันเทิง และแฟนคลับที่ติดตามทั้งคู่ ส่วนจะเป็นเพศอะไรก็ต้องรอลุ้นว่าทั้งคู่จะเฉลยกันเมื่อไหร่นะ